อันนี้ เรียนทำรีโมทนะครับ นิกสัน อันนี้ อาเมล่าเนาะ
ครับ
ครับเราจะสร้างรีโมท VDI ก่อนกดเลือกนิกสันหรือยัง ตัว N ครับ นิกสันครับโน่นโน่นนี่ขึ้นแล้วนิกสันมันขึ้นมาแล้วเมื่อกี้
นี่ครับ
ครับปิดรูปนั้นไปปิดตรงบนตัวนี้ครับคู่มือมันจะมีนะในหนังสือเดี๋ยวเราไปดูไม่ใช่ลูกศรนะสามเหลี่ยมครับเรื่องเซลฟี่ไทยแลนด์
เซลฟี่ไทยแลนด์
มันเป็น ดูคำว่าไทยแลนด์นั่นนะครับเซลฟี่ กดที่รูปรีโมท
กดสร้าง
กดสร้างครับ เครื่องทำการสร้าง ครับอันนี้สร้างรีโมทเสร็จแล้วแต่เรายังต้องลงโปรแกรมที่รีโมทกดเลือก emo เขียนโปรแกรมครับนั่นนะครับ กดเลือกนิกสันครับ
นิกสัน
นี่นิกสัน กดเลือก select
ก็เนี่ย
system
นี่แหละครับ
for system นะครับ system กดทิ่มไปที่มัน S นะครับ นะครับแล้วก็กดรีโมทนี่ เดี๋ยวก่อนครับอย่าไปรูดสิเขาเรียกกดกดคือกดทิ่ม
ตัวกลางใช่ไหมครับ
ใช่กดซ้ำมัน ใส่กุญแจบิด on ยัง on เสร็จก็กดคำท้ายหนึ่งครับอย่าไปรูดสิครับ มันใช้หมายถึงมันเป็นแท็บเล็ตครับไม่ได้การรูด อย่าชินกับการรูดโทรศัพท์ กดเริ่มต้นครับ นี่คือเริ่มต้น คราวนี้เราจะโปรแกรมรีโมทเราก็กดคำว่าโปรแกรมรีโมท
โปรแกรมรีโมท
เครื่องบอกให้กด unlock ครับกด unlock ปลดล็อกอ่ะปลดล็อกครับอันไหนครับกดครับโปรแกรมสำเร็จครับ ครับเรียบร้อยครับบิดสวิตช์ครับ แล้วก็ ดึงลูกกุญแจออกครับทดสอบรีโมทครับกด เนี่ยครับ
เรียบร้อยครับ
เนี่ยครับก็ได้ง่ายๆโอเคครับ